สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะ วันนี้หน่องจะจัดการกระถางนี้นะคะ คือ ต้นพลูด่างที่มันเป็นพันธุ์เขียวอ่อนเนาะ นีออนนะคะ เขาเหมือนเขาเดี้ยงไปอะ หน่องก็เลยต้องรื้อออกจากกระถางนี้ หน่องเป็นคนชอบพลูด่างมากๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าหน่องจะมีพลูด่างเยอะเลยนะคะ ในบ้านนะคะ มันเขียวสดชื่นอะนะ แล้วหน่องก็ชอบมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะจัดการกับเจ้าต้นนั้นนะคะ หน่องมีพลูด่าง ที่ เราเลี้ยงไว้ประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กระถางใหญ่เอารากเขาจะได้แข็งแรง มุมนี้ก็มีพลูด่างนะ <laughs> ต้นเนี้ยเลื้อยยาวสวยมากหน่องชอบมากๆเลยค่ะ ก็เป็นงานอดิเรกที่หน่องแบบว่า คือเราก็ ทำเพื่อความสดชื่นเนาะ ความสุขนะคะ ของหน่อง แล้วก็ลิ้นมังกรเนี่ยเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์เดี๋ยวจะไปหามาเพิ่ม อันนี้ก็ดูสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ต้นนี้หน่องซื้อมาที่ King Super นะคะ ถ้าช่วงซัมเมอร์แนะนำเพื่อนๆที่บ้านใกล้ King Super นะคะ เพื่อนที่เอ่อชอบต้นไม้นะ ต้นไม้ในบ้านนะคะ ลองไปดู ต้นนี้หน่องซื้อมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ราคางามมากๆ แค่ สิบเหรียญกว่าๆนะคะ อ่ะ โอ้ยยา <laughs> ขอโทษนะคะ ก็ ฟึดฟัดนิดหน่อยนะ ช่วงนี้ที่ทำงานที่เอ่อ Target อ่ะ เขาจะแบบมีขี้ฝุ่นเยอะมากๆเลย ไม่รู้ว่า <laughs> งานนี้จะยาวนานแค่ไหนนะ แต่ว่าก็ยังชอบสังคมที่ทำงาน เพื่อนๆร่วมงานน่ารักทุกคนเลยค่ะ อ่ะ เรามาคุยเรื่องต้นไม้ต่อ ก็อันนี้หน่องก็ซื้อมาจากเอ่อที่ King Super เหมือนกัน ราคางามมาก อันนี้ราคาแค่ แปดเหรียญกว่านะคะ ตอนซื้อมากระถางน้อยๆอ่ะ แล้วดูสิเขาขึ้นอันเนี้ยเขางอกมาใหม่นะคะ อืม ก็ดีอ่ะ สวยงามหน่องชอบ เพราะว่าเชฟเขาสวยเนาะ ลิ้นมังกร กับพลูด่างเนี่ยจะเป็นไม้หลักต้นไม้พืชใบที่หน่องมีอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ เจ้า Bird Paradise นะ เดี๋ยวหน่องจะทำเอ่อการจัดแจงเจ้าพลูด่างไปลงกระถางใหญ่นะคะ ก็ จริงๆกระถางเนี้ย มันจะอยู่มุมนู่นเลยอะค่ะ มุมบนเลย มุมตรง เอ่อ น้องช้างไม้แกะสลักตรงนั้นนะ หน่องก็เอาลงมาเพราะว่า มันไปรดน้ำไม่ค่อยถึงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เคลียร์ดูสิ นี่ก็เหลืองเชียวแล้วตั้งแต่หน่องไปทำงานก็แบบบางทีก็หลงลืม เดี๋ยวต้องคอยเช็คเวลารดน้ำ พลูด่างเนี่ยเขาจะชอบน้ำนะ แสง มากน้อยเขาก็อยู่รอดได้ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ให้ความเขียวสดชื่นน่ะ หน่องชอบ มากๆเลยค่ะ ตัวนี้พลูฉลุก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดดีไหม ทุกวันนี้หน่องก็จะเปิด เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ ไฟเนาะ ไฟต้นไม้อะ ก็คือจะเปิดให้เขา ก็จะรุงรังนิดนึงนะคะ ก็ ยังมีอีกกระถางใหญ่อันนึงที่หน่อง เดี๋ยวหน่องก็คงจะเอาพลูด่างมาใส่อะเพราะว่าพลูด่างเลี้ยงง่ายแล้วก็ให้ความสดชื่นนะหน่องชอบมาก แต่ต้นนี้ดูเหมือนจะไม่รอดแล้วนะคะ <laughs> เจ้า Bird Paradise คือไม่รู้อะว่ามันคือมันก็มันก็ชอบแสงรำไรอะแต่บางทีอะแสงเราอาจจะไม่พอเพียงให้เขาได้ปรุงอาหารนะ คิดว่านะ จริงๆหน่องชอบเพราะว่าใบเขาสวยเหมือนใบต้นกล้วยนะ แล้วก็ ก็เดี๋ยวต้องไปหามา ถ้า Bird Paradise แนะนำเพื่อนๆนะคะ มันจะมีที่ Home Depot นะ ราคาประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ไม่รู้ ซัมเมอร์ปีหน้าที่จะถึงจะราคาปรับไปถึงไหนนะ แต่ก็ก็ชอบนะ เป็นต้นไม้ที่ให้ใบเขียวดีอะนะคะ นี่ค่ะ พลูด่างอีกกระถางหนึ่งนี่คือกระถางแรกในชีวิตเลยพลูด่างน้องซื้อมาก็สิบเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์อันนี้น่าจะร่วม สี่ห้า ปีได้ละ อืม เนี่ย ก็ลงกระถางตัวเนี้ยก็เพาะเพาะเจ้ากระถางใหญ่ที่น้องให้เพื่อนๆดูรอบแรกนะคะ คือแบบ คือเพาะได้แบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดแจงนะคะ เอาเจ้าพลูด่างลงกระถางนะ เขาจะได้แบบว่าได้ดินที่ดีนะ มุมนี้ก็พลูด่างของน้องอันเนี้ยอ่าอันนี้ชื่อ Mabel Queen Marble Queen เออ ส่วนที่แข็งแรงสุดที่ที่หน่องให้เพื่อนๆดูรอบแรก Marble Queen นะ ไม่ใช่ Snow Queen นะ ถ้า Snow Queen จะแบบขาวจั๊วะกว่านี้ แต่เท่านี้ก็สดชื่นแล้วอะสวยดีอะหน่องชอบนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบเหมือนหน่องไหมเนาะ กิจกรรมสำหรับคนอยู่นอกประเทศไทยมันก็ต้องหาอะไรที่แบบเออสันทนาการมีความสุขนะคะ นี่เจ้าต้นนี้ภูมิใจมากๆ เลี้ยงตั้งแต่ต้นน้อยๆเลยค่ะ ต้นเล็กมากๆนะ ตอนที่หน่องเลี้ยงอะ่ะ เนี่ยพอเขาลงกระถางใหญ่ปั๊บเขาเติบโตดีมาก อันนี้คือเอ่อพันธุ์นี้เขาจะเรียกว่าเอ่อมันจะเป็นเขียวค่อนข้างเยอะนะ ขาวก็แทรกบ้าง มีบ้าง ด่างๆบ้าง ดวงๆ แต่หลักๆจะเขียว ใบเขาจะเขียว ตัวนี้เขาชื่อเอ่อโกลเด้น อ่า อันนี้พันธุ์โกลเด้นเนี่ย แข็งแรงเนี่ย น้องก็เพาะ เพาะมาจากต้นที่น้องบอกที่ได้มาต้นแรกอ่ะ ดูสิคะ เนี่ย เต็มเลย โอเค วันนี้ก็แวะมาทักทายเท่านี้นะคะ สำหรับวันหยุดของน้องนะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องจะทำคลิปวิดีโอเอ่อเล่าเรื่องประสบการณ์ในอเมริกานะคะ เรื่องราวต่างๆที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นการเรียนรู้เป็นการแชร์ข้อมูลดีๆก็แล้วกันเนาะ โอเค วันนี้หน่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ